นครวัด ความลับของอาณาจักรที่หายไป ในดินแดนกัมพูชาอันเงียบสงัด ปกคลุมด้วยผืนป่าและสายหมอกยามเช้า มีสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่ที่ตั้งตระหง่านราวกับท้าทายกาลเวลา นครวัด วิหารหินขนาดมหึมาเป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทว่าท่ามกลางความงดงามและความยิ่งใหญ่ที่ผู้คนมองเห็น ยังมีปริศนามากมายที่ไม่เคยได้รับคำตอบ ราชอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ย้อนกลับไปเมื่อเกือบพันปีก่อน นครวัดถูกสร้างขึ้นในช่วงยุครุ่งเรืองของจักรวรรดิเขมร ภายใต้การปกครองของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง เพื่ออุทิศแด่พระวิษณุตามคติศาสนาฮินดู ว่ากันว่าโครงการก่อสร้างนี้กินเวลานานกว่า 30 ปี ใช้แรงงานนับแสน และหินทรายมหาศาลถูกขนมาจากภูเขาห่างไกล ผังเมืองและสถาปัตยกรรมของนครวัดถูกออกแบบอย่างวิจิตรและมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ลึกซึ้ง เสาหิน แกะสลักลวดลายเทพเจ้า ฉากสงคราม และเรื่องราวจากมหากาพย์รามายณะปรากฏอยู่ทุกมุม ราวกับเป็นตำราที่บันทึกความเชื่อ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของอาณาจักรโบราณ แต่แล้วราชอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ก็ล่มสลายลงอย่างไร้คำอธิบาย การหายไปของผู้คน นักประวัติศาสตร์พบหลักฐานว่า หลังศตวรรษที่ 15 นครวัดถูกทิ้งร้าง เหลือเพียงนักบวชและชาวบ้านบางส่วน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไมเมืองใหญ่ที่เคยมีประชากรนับล้านถึงหายวับไป เหลือเพียงเงาอดีตท่ามกลางป่ารก มีหลายทฤษฎีที่ถูกหยิบยกขึ้นมา บ้างว่าเกิดสงครามรุกรานจากอาณาจักรเพื่อนบ้าน บ้างว่าภัยแล้งครั้งใหญ่ทำให้ระบบชลประทานพังทลาย จนผู้คนต้องอพยพหนี บ้างก็เชื่อว่าการเปลี่ยนศาสนาจากฮินดูเป็นพุทธ การหายไปของนครวัดเกี่ยวข้องกับคำสาป ตำนานคำสาปแห่งนครวัด เรื่องเล่าโบราณกล่าวถึงสัญญาระหว่างพระเจ้าสุริยวรมันที่สองกับเทพวิษณุว่า หากนครวัดถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์ เมืองนี้จะรุ่งเรืองชั่วนิรันดร์ แต่ถ้าวิหารนี้ถูกบุกรุกหรือเปลี่ยนแปลงจากเจตนาเดิม ความพินาศจะมาเยือน ว่ากันว่าหลังการสวรรคตของพระเจ้าสุริยวรมัน ผู้สืบราชบัลลังก์ได้เปลี่ยนบางส่วนของนครวัดเพื่อใช้ในศาสนาพุทธทำให้เกิดเหตุร้ายต่อบ้านเมือง และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเสื่อมสลาย แม้ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีพิสูจน์ได้ แต่นักสำรวจบางคนที่เคยเข้าไปในส่วนลึกของนครวัด รายงานว่าพวกเขาได้ยินเสียงสวดมนต์โบราณก้องกังวาน ทั้งที่ไม่มีผู้คนอยู่เลย ความลับใต้พื้นหิน การขุดค้นในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา เผยให้เห็นสิ่งน่าประหลาดใจ ใต้ฐานของนครวัด มีโพรงและอุโมงค์หลายแห่งซ่อนอยู่ ราวกับมีเครือข่ายทางเดินใต้ดินขนาดใหญ่ บางส่วนพาไปสู่บ่อน้ำโบราณ บางส่วนกลับตันด้วยหินถล่ม ราวกับมีใครจงใจปิดไว้ นักโบราณคดีบางคนเชื่อว่า อุโมงค์เหล่านี้ถูกใช้เป็นทางลับเพื่อเคลื่อนย้ายสมบัติของราชสำนัก เมื่อเมืองเริ่มล่มสลาย ในขณะที่อีกกลุ่มมองว่ามันอาจเป็นเส้นทางพิธีกรรม หรือแม้แต่หลุมฝังศพของกษัตริย์ก็เป็นได้ แต่มีผู้เฒ่าผู้แก่ท้องถิ่นบางคนเตือนว่า อย่าไปขุดลึกเกินไป เพราะสิ่งที่อยู่ข้างใต้นั้นไม่ได้อยากให้ใครพบ พลังเร้นลับของนครวัด นักเดินทางหลายคนที่ไปเยือนนครวัด ต่างเล่าประสบการณ์แปลกๆ บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครเดินตาม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง บางคนเล่าว่าเห็นเงาคนแต่งชุดโบราณหายวับไปตรงมุมวิหาร มีตำนานอีกบทเล่าว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง หากคุณยืนอยู่บนสะพานหินด้านหน้า และจ้องไปที่ยอดปรางกลาง คุณจะเห็นเงาแสงทองล้อมรอบเหมือนเปลวไฟ เชื่อกันว่านั่นคือพลังคุ้มครองของเทพวิษณุที่ยังคงอยู่ แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน แต่ความรู้สึกขนลุกที่ผู้คนบรรยาย ก็ทำให้นครวัดเต็มไปด้วยบรรยากาศลึกลับที่ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวและนักล่าความจริง การค้นหาความจริงยังคงดำเนินต่อไป ทุกปี นักโบราณคดีจากทั่วโลกเดินทางมาที่นี่พร้อมเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งการสแกนด้วยเลเซอร์ การถ่ายภาพดาวเทียม และการตรวจวิเคราะห์ชั้นดิน หวังไขปริศนาว่าทำไมอาณาจักรยิ่งใหญ่ถึงล่มสลาย แต่ยิ่งค้นหาก็ยิ่งพบคำถามใหม่ อุโมงค์ที่ตันถูกปิดด้วยมือใคร ระบบน้ำที่ซับซ้อนขนาดนี้ถูกปล่อยให้พังได้อย่างไร แล้วถ้าคำสาปมีจริง ใครกันที่เป็นผู้ปลุกมันขึ้นมา มรดกที่ไม่มีวันตาย แม้เวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ แต่นครวัดก็ยังคงยืนหยัด เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ และปริศนาที่ท้าทายการตีความของทุกยุคสมัย ทุกยามเช้าที่แสงอาทิตย์แรกของวันส่องกระทบผืนน้ำด้านหน้า เงาสะท้อนของปรางกลางยังงดงามราวกับภาพฝัน แต่ในความงามนั้นอาจซ่อนเรื่องราวและความลับที่ไม่มีวันถูกเปิดเผย และบางที ความงามของนครวัดอาจอยู่ที่การปล่อยให้มันเป็นปริศนาตลอดกาล